เพลงเกม gongza อีกแล้วว่ะ โอ้โห2เกมติดครับกับซาเรียนักปีนเขาอีสปอร์ต สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza กันอีกแล้วนะฮะในเกม Overwatch 2 ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง skin Overwatch League ที่มาใหม่ล่าสุดเลยและตอนนี้ Overwatch League กำลังเปิดอยู่ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้โทเค็นฟรีๆอย่าลืมไปดูกันนะครับ โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม ด้วยส่วนของ shop เลย Overwatch League ครับ นี่เลยครับ skin ใหม่ล่าสุดครับ จาก Overwatch League ครับ Rock Climber Bundle ก็คือในส่วนของ Zarya เป็นนักปีนเขานั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่โชว์สัดส่วนซาเรียเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ปกติซาเรียจะเป็น skin ที่แบบว่ามิดชิดมากๆนะครับ ก็ 300 นะครับ ก็ต้องจัดนี่ครับไม่จัดไม่ได้เลย ชอบครับ ซื้อเลย นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ผมมีอยู่ 600 กว่าๆนะครับผมซื้อแล้วใส่เลย ป๊าบแล้วก็มีอุ้ยนี่เท่นะเอ้ยแต่รูปนี้ดูซาเรียดูผอมมากนะ <laughs> ดูแบบดูเพรียวมากเทียบกับอันนี้ข้างๆโอ้โหแตกต่างเหลือเกินนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ขอพูดสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของนี่ครับโทเค็นตรงนี้นะครับเนี่ยฟรีๆนะครับก็เปิด drop อยู่นะครับในส่วนของ Overwatch League นะครับก็แข่งวันเวลาตามนี้เลยนะครับเวลาไทยบ้านเราก็จะมาเป็นช่วงประมาณตี 2นะฮะใครที่อยากได้ก็ไปดูในส่วนของใน YouTube นะครับช่วงนี้ก็กลับมาเปิด drop กันอีกแล้วซึ่งมีไม่กี่วันนะครับผมก็มี28 28 29 30อ่ะ31นะครับผมซึ่งวันนี้ผมลงก็น่าจะเป็นวันที่29นะครับคลิปนี้ลงวันที่29เนาะก็น่าจะได้ดู31นะครับที่น่าจะทันกันใครที่อยากได้ดูก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมในส่วนของการแข่งขัน Overwatch League นะก็ได้โทเค็นฟรีๆนะครับผมโอเคใส่เรียบร้อยไปเล่นในเกมดีกว่า ว่าจะเทพขนาดไหนครับสำหรับซาเรียก่อนเข้าไปดูขอดูอาวุธนิดนึงครับผมขอถอดอาวุธทองด้วยเลยแล้วกันนะ เฮ้ย อาวุธก็สวยอยู่นะ เอาเรื่องนะไปครับลุย ว้าวตรงมือนี่แบบมีไอ้นี่ด้วยนะที่แบบทาแป้งวะเอาไว้ปีนเขาซึ่งบอกไว้ก่อนนี่เล่นแค่ quick play พอนะครับเพราะว่าถ้าเล่นในส่วนของ rank เนี่ยเดือดจัดๆอาจจะมีการเปลี่ยนตัวนะเพราะจริงๆผมว่าจริงๆการเล่น rank เกมนี้มันจะเล่นตัวเดียวหนึ่งตลอดทั้งเกมถ้าแบบไม่มั่นใจจริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นแท้งเนี่ยผมว่าแท้งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถ้าเล่นใน rank นะต้องเปลี่ยนตลอดจริงๆอย่าง support อย่าง damage เนี่ยยังพอเล่นได้เว้ยในบางจังหวะแต่อย่างแท้งเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนตลอดนะครับผมโอเค เฮ้ยปืนมันดูแบบ <laughs> โดนตัดไงไม่รู้นะแต่ก็สวยดีนะ จริงๆ skin League นี่เป็นอีก skin ที่เป็น skin เอเลี่ยนเนาะซึ่ง skin พวกนั้นน่าจะไม่กลับมาขายแล้วนะครับผม แต่ skin นี้สวยดีฮะ ไงมือเลอะเลยนะครับผม มือเลอะแป้งนะดูนะ นะครับผมคนบอกยังไม่ได้คิดอะไรเลยพี่คิดไปเองนะครับผมเลอะแป้งไงก็คือทำให้แบบเราไต่อะไรเงี้ยได้ไม่ลื่นนะครับผมโอเค จริงๆซาเรียก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าก็ยังเป็นแทงค์ที่เก่งยังเก่งจนถึงทุกวันนี้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติด meta ตลอดเพราะว่าเป็นตัวละครที่ เน้นต่อสู้ด้วยตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้แบบทีมเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราโฟกัสตัวเองอ่ะให้ตัวเองแบบ energy เยอะสุดเนาะบางทีเราก็แบบเฮ้ยกดใส่ตัวเองแล้วเข้าไปลุยอะไรอย่างงี้ซึ่งมันไม่ปกติแล้วเราเล่นข้างล่างไหมเล่นข้างบนดีเล่นข้างล่างดีกว่าถ้าเราเล่นซาเรียเล่นข้างล่างดีกว่า จังก็ควีนว่ะ มาป่ะล่ะเพื่อนอุ้ยสวยมากดึงว่าดึงป่ะมาเออชอบชอบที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 ชอบชอบ ชอบชอบมา ตัว main ผมเลยนะตอนเนี้ย ถ้าใครได้เคยดูผมเล่นบ่อยๆนะครับจะรู้ว่าตัวนี้คือตัว main ผมเลยนะสับป้าสับป้าเออสวยมากเพื่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาป่ะมาป่ะอะไรยิงมาเลยเพื่อนเฮ้ยช่วยกันจีก่อน สวยครับสวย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 จีไปเลย จีไปว่าจีดึงไปไหนละเพื่อนดึงไปไหน ช่วยเกนจีช่วยเกนจีก่อน เทเซอร์บีไฮเดอร์ รีคอมา เกือบตายน่ะ ดึงว่าดึงว่าขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยเออสวยมาก เย้ยแรงอันนี้แรงอันนี้แรงสวยมากเพื่อน เกนจีเราอยู่เกนจีเราจัดหน้าบ้านไปเลยวันนี้ สวัสดีครับ ทับได้นั่นแหละสวยมาก เราฆ่าใครไม่ตายเลย <laughs> ดาก็มีคำมีไล่สับเลยเพื่อนนั่นแหละ อะไรไปไหนเพื่อนไปไหน ไปไหนเพื่อนไปไหน เอื้อ <laughs> หิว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 นะอันนี้เล่นวิกเวนะชิวๆนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่ารำคาญมากนะถ้าแบบเจอคนเล่นเก่งๆนะครับผมสำหรับซาเรีย ในที่เต็มมาด้วยเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นมากครับแต่พอเป็นภาค2มันก็คือเล่นได้แหละแต่ว่าบางทีเราต้องไปช่วยทีมตลอดนะครับเราจะแบบเดินชิวไม่สนใจทีมก็ไม่ได้เนาะ เพราะบางทีแทงก็ต้องกลับไปช่วยซึ่งผมก็นั่นแหละ <laughs> ชีวิตป้องชีวิตไปแล้วฮีโร่นี่ก็ได้เปิด2 ultimate สู้กันแล้วนี่คือเจนเมนครับ Start the engine ไปแล้วได้ไป2 kill สวยมากแต่โดน kill แรกคืนมาแล้วเมอร์ซี่บอกว่าไล่ยิงแล้วกันเหลือแจ็คควินคนเดียวฮะ มา ยิงมาเพื่อนยิงมา ไปไหนอะเพื่อนโอ้โหถึงกับต้อง หนีเลย ultimate เรามี <laughs> ยังไม่ได้ใช้ ไปเพื่อนลุยมานั่นแหละนั่นแหละเพื่อน ดึงป่ะดึงป่ะฟัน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 ป่ะเพื่อนไม่ฟันเหรอ รออยู่เนี่ยรอฟันอยู่เนี่ยเขาไม่ฟันเหรอ แต่ต้องเซิร์ฟสวยๆอะก็ต้องเซิร์ฟสวยอะ ต้มจุ่มแน่เลย เย้ย สวยอยู่ครับเพื่อนนั่นแหละมาแล้ว ultimate มาแล้วนะครับไม่เป็นไรเรามี แกไม่ยากครับแกไม่ยากครับอันนี้แกไม่ยากครับนาโนบูไปแล้วด้วยบูใครวะ เกนจิวะ เกนจิเอา เพื่อนนั่นแหละ สวยสวยสวยนั่นแหละเพื่อนมา จะตายแล้วเพื่อนอ่ะ <laughs> ดูเป็นการเล่นเอาดาก็มีคำมีนี่สรุปเล่นอยู่2คนเหรอ เกนจิน่าตายรอบนี้ได้ตัวหนึ่งเพื่อนชุบด้วยคุณครับ ว้าวสวยจังโดนน้ำแข็งไหม โอเคฮะ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนไปฝั่งนู้นบุกแล้วฝั่งนู้นบุกแล้วเว้ย ฝั่งนู้นบุกแล้วเว้ยฝั่งนู้นบุกแล้วเว้ย โอ้โดนดึงมาแล้วฮิวทันไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจบไวไง <laughs> เหมือนผมเล่นโยนโยนนะไม่รู้นะ quick play quick play นะครับมันก็จะไม่ได้ซีเรียสมาก โอเคโอ้ยแต่เรา damage 5,000นะ เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยผมเห็นว่าที่ปืนมันมีเหมือนเป็นสายๆนะ โอเคมา เดินชิวเดินชิว เกนจิเราก็ยื้ออยู่นะแล้วเราฮิวสู้ได้ด้วยนะฮะ ต้มจุ่มปู้ชีเฉาไปแล้ว แล้วผมจะไปยังไงเกนจิ ให้ไม่ได้โอเคต้องถอยละ โอเคกลับมาก่อนนะโอเค ยิงกับเพื่อนยิงมานั่นแหละ ยูจินมาแล้วช่วยนาก่อน ตาย เอาวันนี้ก่อนดีครับ นั่นแหละเพื่อนมา ตายเดี๋ยวเพื่อน โอเคพอจีชิวก็จีชิวจัดนะรอบนี้ สวยมาก โรเจอร์ไม่น่ายาก นิรัน really ว่าไงครับนิรัน เมดมาแล้วใช้ได้อยู่นะถ้าจะใช้ ต้องรอผมว่ารอมันดันเข้ามาดีกว่าไม่จำเป็นต้องรีบ เมดไปแล้วโอเค ปกป้องชีวิตป่ะล่ะเพื่อนโอ้โหตายนะตายนะเพื่อนนะ ไปไหนล่ะเพื่อน จะตายนะนัดเดียว โดนในบ่ได้มาไหมเพื่อน มาทำไมล่ะครับชิวชิว ตายฮะสุดยอด อะไรครับอะไรทำอะไรดูดปะดูดปะไม่ดูดเลยเหรอ โอ้เศร้าเลย สุดยอดไงเล่นซาเรียนานๆเล่นเมนตัวเองก็สนุกเหมือนกันนะ โชว์ skin เนี่ยดูโชว์ skin เนี่ยโชว์ skin มากเพื่อนมา ฝั่งนู้นซาเรียมาสู้โอ้โหวัด tempo เพื่อน tempo โอ้โห tempo วัดนะเพื่อนโอ้ยฮานี่ฮาคืน <laughs> อะไรของผมเนี่ย โอเคครับ ริปเปอร์อ้อมหลังมา ดาก็มีคำมีไปเพื่อน ให้เพื่อนไปละได้ปะ ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ ตายน่ะโอเคสวยมาก ลงมา ตายเดี๋ยวเพื่อนนะตายเถอะนะโอเค เมดมาละ แม่กลับมาเล่นตัวนี้ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ ไปฮะ ถ้าเล่นแรงแล้วผมสร้างอย่างนี้บอกเลยว่าทีมด่านะทุกคนนะ อ้าว ได้ป่ะเพื่อน ต้มจุ่มว่ะ ตอนเซิร์ฟไปเลยครับ ได้เพื่อนน่าได้นะ เมื่อกี้ไม่โดน damage เลยเหรอ ตอนเซิร์ฟว่ะ เพื่อนปกป้องชีวิตไปแล้ว โดนทุกอย่างให้เธอแล้วผมเนี่ย Ladies and gentlemen ปื้มสวยปื้มสวยมากผมบอกเลย ริปเปอร์ไม่ได้ได้หรอปะ ตายหมด team kill 50วิสุดท้ายฮะ โอเคโอ้เล่นตัวนี้ก็มันก็ยังเป็นตัวละครที่ผมชอบจริงนะตัวเนี้ย <laughs> ก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นแบบตัวปัญหานะ แบบแพ้ทางแบบเฮ้ยตัวอะไรมาสู้ดีจริงริปเปอร์ก็สู้ได้นะครับ แต่เกนจิเราเก่งมากด้วยอันนี้ยอมรับ ไปเลยเพื่อนลุยฮะนั่นแหละ มาเลยเพื่อนตอนเซิร์ฟไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ เมื่อผมหิวเมื่อผมหิว อ้าวชาร์จมาติด ให้แบบคนชิวๆ เอาเพื่อนมาชุบเราเหรอ เศร้าเลยนะครับ ได้ป่ะเพื่อนอันนา โอเคนะสนุกสนุกยังเป็นตัวที่สนุกเหมือนเดิมแล้วเกนจิเราเล่นดีด้วยรอบนี้เกนจิเราเล่นดีด้วยครับแบกอยู่ นะครับก็สบาย โอเวอร์ฐานนะโอ้โหแล้วเราจบไวมันไม่สนุกไงทุกคน <laughs> ชอบแต่ว่า skin นี้มัน clean ดีนะสำหรับผมอะผมว่ามัน clean ดี เล่นลิงแล้วเหรอ ยูจินป่ะ แล้วก็ไปคำมีไปเลยเพื่อนไล่สับให้หมด สวย very good ครับ สุดยอดครับดูเดือดครับดูเดือดงอเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมว่า clean ดีนะ skin นี้ผมว่างอดูเท่มากโอ้โหจะปีนเขาจะถือของอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกม gongza ฮะ skin ใหม่นักปีนเขาอีสปอร์ตครับงอเท่ปะล่ะ นี่เลยช็อตนี้เหรอ คือช็อตจีเฉยๆเลยใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยคือเดินจีแกก็ได้อ๋อเนี่ยเราจี3นี่ว่ะ คือจีเฉยๆเลยไม่ทำอะไรเลยฮะไม่ต้องคิวด้วย มาลุยกันต่อกับซาเรียครับ นักปีนเขาของเรา กับ skin League ครับ คือบางคนที่อาจจะไม่สวยเพราะไม่ใช่ main ซาเรียไง ผม main ซาเรียไง main ซาเรียผมชอบเลย โดนมามันอะ เกือบตายแล้วน่ะ สวัสดีเพื่อน สวยครับ เมอร์ซี ฆ่าเพื่อนนั่นแหละ ไล่มันก่อนแล้วกันครับหนีไปไหนล่ะเพื่อน <laughs> หนีไปไหนล่ะเพื่อนนั่นแหละ ไปไปเพื่อน โอเค ดันได้ฮะ ถ้าได้เปรียบอย่างนี้ดันก็ไม่ผิดนะทุกคนบอกไว้ก่อน ให้เพื่อนยึดไปก็ได้ครับ ไม่ศัตรูไปแตะ point อ่ะดีที่สุดครับสำหรับผมนะ แต่ต้องใช้ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบนะทุกคนนะ เมดปะ ยิงมาเพื่อนยิงมาขอบคุณครับ มีตรงนี้ปะไม่มีนะ โอเคครับสวัสดีครับทุกคน ช็อตมาเพื่อนช็อตมาไม่ช็อตเหรอ เราก็ได้เรื่อยเราก็เรื่อยๆนะเราก็ปั๊ม ultimate เราไปเรื่อยๆฮะ เราไปจีไกลไหมเราก็จีลิงเนี่ยแหละฮะ ยิงมาเพื่อนยิงมาสวยมากนั่นแหละชอบ ชอบเลยชอบเลย โอ้โหป้อมยิงให้ด้วยอย่างเงี้ยชอบเลยแล้วผมจะตายแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ดีนะทุกคนนะเพื่อนชุบว่ะขอบคุณมากครับ โมเดิร์นคอว่ะ โอเคครับ โอเคเรามีเลือดอยู่ อย่าซ่ากับผมอย่ามาซ่ากับผม เล่นตัวเมนน่าจะซ่าๆหน่อยนะผมเนี่ย ลิงอ่ะเพื่อน มันเบรกปะอ้าวคิดฮะคิซุเนะรัดกลับบ้านเหรอ โอเคครับผม เมดมาปะ เมดมาตรงไหนอะ โอ้ เมดผมก็มาเหมือนกัน น่าจะปล่อยแล้วมั้งผมว่า โอเคครับมา เมดมาแล้วครับ สวยมากครับผม ฮันโซมี ultimate ยังนะยังผมก็รอก่อน ขอบคุณมากเพื่อนตายอีกรอบเลยแล้วกัน ซึ่งอยู่นี่ปะ แอดว่ะ เอาเมจแล้วเหรอ นึกว่าจะรอกัน ตายไปเพื่อนทั้งฝั่งนู้นไม่มี Final Break หรอ ดากอนบีคัมมีไปเลยเพื่อนโอ้โหได้อยู่แล้วทรงนี้ ไปเพื่อนดัน payload อย่างเดียวพอ ค่อยๆดันไป Let's go let's go ไม่ออกแล้วมั้งน่ะฝั่งขวายังอยู่ ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อยขอบคุณครับ ไพมอนเรกก็ล่ะรอบนี้ บ๊อบยังไม่มาเหรอ ไพมอนเรกแล้วผมว่ามันผมไพมอนเรกแล้วจริง อ้าวยังอีกเหรอ โอเค ชนะล่ะ GG ครับเรียบร้อย สุดยอด แหม skin มันใช้แล้วได้ดีจริงๆนะครับผมเฮ้ยเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ชอบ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 งอ very good ครับทุกคน ส่งสารกันไปครับเพลงเกมgongzaอีกแล้วว่ะโอ้โห2เกมติดครับกับซาเรียนักบินเขาอีสปอร์ต ดูดีจัดอันนี้คือจีเลยนะโอ้โหไม่ต้องคิวเดอะเกมครับเดินมาจีเลยนะ เนี่ยมารับปุ๊บนี่ไปหนึ่งทีแล้วก็ไล่จีดสบายๆเลยนะครับผมโอเคครับผมชิวๆชิวๆไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของ skin Overwatch League ครับนะ Rock Climber Bundle นะครับเป็น skin ที่ผมว่าสวยมากครับใครที่อยากได้ก็ จัดกันได้นะครับผมรู้สึกเหมือน main ซาเรียผมต้องซื้อแล้วนะครับผมนะแล้วก็เราดูแต้มได้แต้มมาฟรีแล้วก็มาจัดนะครับอุดหนุนคืนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมนะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับก็เวลาบ้านเราประมาณช่วงตี 2นะครับผมก็ไปดูแล้วก็เปิดทิ้งกันไว้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ